Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผม และก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ บังเอียดจะมากินมะม่วง แซ่บๆนัวๆน้ำลายไหลตอนเที่ยงๆครับดูครับหาเรื่อง หาเรื่องมาเข้าป่านะครับโอ้โห คือแบบที่ต้องนั่งยืดเข่าแบบนี้คือแบบเจ็บเข่าไงมันพับไม่ค่อยได้มันเจ็บนะ คือภาพมันอาจจะไกลหน่อยนะบังเอียดแบบ เข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวภาพมันจะไม่กว้างนะทุกคน แต่ว่าเสียงหน้าอาจจะได้ยินดีนะบังเอียดใช้ไมค์เนี่ยบังเอียดใช้ไมค์ เดี๋ยวเรามา กินกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับตามรับชมอย่าลืม <laughs> กด subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์บังเอียดด้วย เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะผมโอ้มดแดงก็เยอะ นี่คือแบบเราต้องกินมะม่วงแบบสดๆก่อนนะทุกคน นี่ครับทุกคน อืมโอ้ยคัน มาเข้าในป่าลงทุนนะครับเพื่อนน้องๆโดยเฉพาะ อืม อยากกินก่อนอันนี้สวยเกิน นี่ครับนี่คือการจัดแบบ แบบเด็กบ้านๆนะครับมาใต้ต้นมะม่วงแล้ว แล้วบังเอียดก็มาอยู่กับต้นมะพร้าวต้นเดิมต้นนี้ครับนี่ก็ยิงมารองได้ เนี่ยครับอืมมาลงไหนก่อนดี ตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้เลยนะมันน่าจะติดไม้นะทุกคน พี่ก็ไม่รู้ว่าไงเดี๋ยวกัดเลย เอากันเลยครับผม อือหือ อย่างจวดจวด วางไว้ก่อน อืมนี่ทุกคน น้ำจิ้ม อืม อืมดูทุกคน ดูเห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรเนาะ อืม น้ำลายแตก พอกัดนี่คือเป็นมะม่วงสดๆนะครับทุกคน อืมฟังเสียง อืม ดูครับจิ้ม ด้วยความยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้แบบว่าน้ำลายย้อยแน่นอนนะครับใครที่ดูอยู่ ใครดูอยู่กลางคืนนี่คือแบบลำบากหน่อยนะ อืม กันยุงกรอบ คลิปนี้หาเรื่องนิดหน่อย ยางนี่แบบอย่างเยอะทุกคน แตก แต่น้ำจิ้มนี่แบบสุดยอดเลยครับมันจะซอสทำไมนะครับผม อืม อ่า อืม อร่อยมาก บรรยากาศดีครับตอนเที่ยงๆนั่งใต้ร่มไม้นะครับแต่ว่า เสียนิดหน่อยยุง ไม่รู้มามาไม่รู้มาจากไหนยังไง อือหือ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันนะครับทุกคนรสดีซึ่งเขาไม่ได้สปอนเซอร์มาแต่บางอย่างก็จะ กิน นี่ครับรสดีเต็มๆคำนะครับเห็นไหม ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร อือหือ อืม อร่อยเหมือนกันนะ นี่ครับไม่ได้ใส่พริกไม่ได้ใส่เลยนะ รสดีเปรี้ยวๆเลย อือหือดูครับติด อืม ไม่แน่ใจว่าไม่ดังไหมนะ นี่สมมติว่ากินเสร็จแล้วไม่ไม่ดังนี้มั่วเลยนะเนาะ เสียบไมค์เข้าไป อือหือ ขอรสดีอีกทีนึง อร่อยมาก มีลมด้วยอ่ะน่าชักว่าวมากครับทุกคนตอนนี้เที่ยง รสดีอีกทีนึงแบบปรุงแล้วทุกคนดู อืม ตอนนี้มดแดงก็มาแล้ว เดี๋ยวมดแดงอาจจะขบไข่ อือหือ แบบอร่อยมาก อือหือ อยากให้เพื่อนๆได้มากินด้วยทุกคนแบบอร่อยมากมาก ดูดูน้ำจิ้มมันทุกคนแบบ ยืดแบบเหนียวหนึบเลยทุกคนอือหือ อืม เสียดายนะมังเงียดไม่ได้ลงสูตรน้ำจิ้มไปให้ มังเงียดเชื่อว่าหลายคนอ่ะ ต้องอยากได้สูตรแน่เลย สูตรก็ไม่มีอะไรมากนะครับกด speed เอเอเอ็กนะครับผมโอ้ พริกเกลือ อืม อืม อ่า อืม เดี๋ยวมาลองอันนี้กัน มียางด้วย อือหือ ยางอย่างเยอะครับน้องๆ อือหือ แบบเต็มปากเต็มคำเลยนะ เต็มปากเต็มคำเลยนะ นี่ทุกคน ตามมาแบบนี้เลย อือหือ อืม เยอะมาก เออ น้ำตาไหลเลยทุกคน มันสุดยอดมาก อือ เอาหัวมันออกก่อน ลองนี้ดู ก็ดี ครับ อืม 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 อืมอร่อยเหมือนกัน นั่งด้านนี้อาจจะปวดหน่อย เพราะว่า กล้องมันต่ำไง พอพาออกไปไกล คือ เดี๋ยวน้องๆก็ไม่เห็นนะ แต่ว่า อืม เอาลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ดีลูกนี้ดีกว่าเนาะ ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ดีกว่า อืม อืม อืมมียางเลย ดูทุกคนอืมดูดู อืม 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 แบบว่ารสชาติมันแบบ หวานหวานนะ หวานหวาน คือบางอย่างไม่เปรี้ยวหรอกนะกินของแบบเนี้ย แบบกินแบบชินแล้วธรรมดาไม่เปรี้ยวหรอก ทุย รอบนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะก็เลยหน้าไม่ค่อยขาวเท่าไหร่เนาะ คือรอบนี้กล้องสดๆเลยนะเพราะว่าคลิปกินไงไม่อยากใส่เอฟเฟกต์ อืม กินเหมือนคนแพ้ท้องเลยเนาะ อืม อ่ะ อ่าอืมอร่อยมาก อืมที่ไม่ใจว่ากี่นาทีแล้วนะแปดนาทีแล้วโอ้ใช้ได้ อืม ยั่วๆนะครับทุกคน คำโตๆ อืม อืม สุดยอด โอเคเดี๋ยวปิดท้ายด้วย ไม่ดีกินอีกคำนึง กินนานแล้วเดี๋ยวน้องเบื่อ กินอย่างนั้นเกินดู อืม แถมแถม แถมอันนี้ก็ให้อีกคำ เดี๋ยวไม่คุ้มกับการดูอือหือ อือหือ อืม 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 บอกเลยนะอยากให้ทุกคนได้มาลองมากเลยครับทุกคนแบบมันอร่อยมาก โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปกินต่อให้เสร็จนะครับไม่อยากให้น้องดูยาวๆเดี๋ยวมันเบื่อ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe อย่างเงี้ยด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่รู้จะคลิปอะไรก็ฝากฝากดูกันด้วยเพราะว่าบางอย่างลงคลิปมั่วเนาะ ผมครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายไปเลย